อ่ะมาต่อเลยครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้รถราคาหลักหมื่นนะฮะ คันนี้เป็น Nissan Cefiro A สามสิบสอง นะฮะ สองจุดศูนย์ G เกียร์ออโต้สีทองนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ปรับลดราคาให้นะฮะ หกหมื่นเก้าพัน บาท อ่า รถสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่เคยชนแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ อันนี้อุปกรณ์ของครบ เอ้ย ของครบ รถพร้อมใช้นะฮะ ก็ล้อลอยขอบสิบหก อ่า ไฟมองมุม เขาเรียกไฟมองมุมไหม น่าจะไฟมองมุมนะ เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ สองพันสี่ สูบ นะฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะ ติดฟิล์มกันสาดครบตรงรุ่นเลย นะฮะ อึ๊บ เปิดมานะฮะ ไฟติดนะครับ ไฟส่องสว่างนะ อื้อหืองานดี นะ นี่ทำงานได้ดีนะครับ รื่น เป็นเบาะผ้านะครับ ไฟติดหมดเลยนะครับ นี่ แอร์โอเคครับ แอร์เย็นนะครับ เล่มคู่มือ โอ้ เล่มคู่มือยังอยู่นะนี่ นะ โอเคนะครับ ขออนุญาตเบาแอร์หน่อยนะ รู้สึกว่าพัดลมมันแรงไป อ่า แล้วก็แอร์ แอร์ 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 อ่ะ โอเค นะฮะ หกหมื่นเก้าพันบาท หกหมื่นเก้าพันบาท รับรถพร้อมเล่มได้เลย เอ้ย อ่ะ ฝั่งนี้ไม่ถนัดนะ อีลุงตุงนางใช่ ถ่ายมาสองคันแล้วจะเป็นลมละ กระจกด้านหลังลงได้ที่นี้แล้วก็ลงสุดได้แค่นี้นะครับ หกหมื่นเก้าพันบาท ติดเสานะ Nissan Cefiro สองจุดศูนย์ G ถ่ายไปเช็ดเหงื่อไป กระจกทำงานได้ดีลื่นนะครับ แล้วก็เบาะ เป็นเบาะผ้านะฮะนี่ ถูก ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห อยากได้ราคาเบาคันนี้เบาสุดแล้วนะ ตอนนะตอนนี้นะครับ อ่า ถ้าใส่ของแล้วก็สอดเข้ามาได้หรือว่าหยิบของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ผ่านตรงนี้ได้เลย หกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม พิจารณาเอา กระจกก็ทำงานได้ดีนะฮะ นี่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม <laughs> มาดูด้านท้ายก่อนนะครับ อ่า เนี่ยฮะ ยังไรอยู่นะครับ ขอไม่เปิดต่อนะครับ มีแค่นี้ นะ อ่า ก็แนะนำมาดูที่ร้านอีกทีแล้วกันนะครับ อ๋อ จะไปลมแล้ว นะ ถ้าวิทยุไม่ อ่า ไม่ค่อยชัดเนี่ย ผมไม่ได้เอาเสาขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์ สองพัน นะฮะ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถพร้อมใช้ หกหมื่นเก้าพัน บาท โอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อฮะ ไฟติด โอ้ย ขออนุญาตหายใจแป๊บหนึ่ง แอร์โอเค งานได้ดีรวดเร็วสมบูรณ์ ออโต้ด้วย รอบเครื่องยนต์ นิ่งนะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่ง เหยียบปุ๊บมันขึ้นปั๊บเลยนะฮะ เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ โอ้โห แรงนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เมื่อกี้ผมเหยียบ ซี อาร์ วี ยังไม่ขึ้นเร็วเท่านี้นะ อันนี้เร็วมากเลย นะครับ <laughs> นะ มาดูเครื่องเสียง นะครับ เครื่องเสียง แอร์ก่อนแล้วกัน แอร์ออโต้ด้วยนะ ปิด นะ ออโต้ปุ่มเดียวจบ อ่า โอ้โห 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 แรงนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ได้ยินเสียงลมแอร์ไหมฮะ เป่าตรงเลย โอ้ เย็น ใช้ได้ โอเค อันนี้เบอร์สองเองนะ ลองเบอร์สี่ อันนี้น่าจะได้ยินเสียงลมเบาๆ ลองเบอร์สี่ดู เป็นไงล่ะ พายุไต้ฝุ่นจะชัด โอ้โห โอ้โห ยอด ถ้าเสียงลมเข้าภัย เข้ามา เข้ามือถือ เข้าคลิปก็ขออภัยด้วย นะ จะให้ได้ดูว่า โอ้โห เสียงสบายพระเจ้าจอร์จ ยอดมากนะฮะ แอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะฮะ โอ้โห เบาก่อน เนี่ย พายุชัดๆเลยนะ เครื่องเสียง ยู เอส บี ซี ดี ได้หมดนะครับ อ่า น่าจะมีเพลงอยู่ด้วย โห เพลงเพราะนะเนี่ย พี่เสกก็มา ผมอยากรู้ว่าเพลงอะไร โห เป็น เอ็ม พี สาม แล้วเนี่ย ดูทรง เออ โห เพลงยุค เก้าสิบ จะชัด โห ตรงรุ่น ตรงรุ่น ฟังเพลงแล้วมีกำลังใจ อ่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะ ผ่านยุพ้นโควิด ยุคโควิดไปให้ได้นะครับ มีที่ล็อกเกียร์ด้วย โอเค หกหมื่นเก้าพันบาท พิจารณาไปแล้วเนี่ย จบละ ไม่ไหวแล้วพี่ จะเป็นลม อืม เพลงก็โอเค เพราะ ไม่ได้ โอเค จบ นะ คันนี้เป็น Nissan Cefiro เอ สาม สาม สอง สองจุดศูนย์ จี นะฮะ สีทอง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ราคาเงินสดนะครับ เบาสุดแล้วตอนนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม จบ นะ แนะนำให้มาดูรถที่ร้านอีกทีแล้วกัน นะครับ ร้านอยู่ที่ไหนลำลูกกาคลองหนึ่งนะครับ ไม่ไกลจากดอนเมืองไม่ไกลจากเซียรังสิตนะครับ สนใจยังไงโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับธุรกิจโทร เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ไม่มีไลน์นะครับ ไม่มีไลน์เน้นโทรนะแชทแชททางเพจไม่ค่อยตอบนะครับ มันไม่แจ้งนะ <laughs> โทรอย่างเดียวนะ เข้าใจตรงกันเนาะนะไปแล้วพี่หัวเปียกหมดละ นะร้อน นะฮะ อ่ะตามนี้นะครับผม สวัสดีครับ